ทุกๆท่านคะ อาหารในถาดนี้สีสันน่าทานใช่ไหมคะ เป็นอาหารคู่ครัวของคนเหนือนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ทุกบ้านจะทำไว้ทานกันนะคะ นั่นคือ น้ำพริกตาแดงค่ะ ใส่มะกอกนะคะ หอมๆ เปรี้ยวนิดๆนะคะ อร่อยค่ะ การทำน้ำพริกตาแดงทำยังไงนะคะ อ่า เรามาติดตาม ชมกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็มี พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ หอมแดงค่ะ กระเทียมนะคะ ตอนนี้ยังไม่ ปอกเปลือกออกนะคะ น้ำปลาร้าสุกค่ะ อ่า เมื่อก่อนนะคะ ตอนป้าอินเล็กๆนี่ คุณแม่ให้ใช้ปลาร้านะคะ ห่อใบตองแล้วก็ไปย่างไฟค่ะ เขาเรียกว่าหมกไฟ หมกปลาร้าค่ะ อ่า แบบนั้นก็หอมอร่อยค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ย อ่า เราก็มาปรับให้เข้ากับยุคสมัยนะคะ ก็ใช้น้ำปลาร้าสุกแทนค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือ นะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะ เราจะใส่ ไม่มากค่ะ ไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการเตรียมที่จะ ย่างพริกนะคะ สมัยก่อนเราจะใช้ไม้เสียบและย่างไฟนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะใช้วิธีของการ คั่วนะคะ คั่วให้หอมค่ะ ให้พริกกรอบนะคะ ก็เราก็หั่นพริกเป็นท่อนๆนะคะ นะคะ เตรียมที่จะเอาไปคั่วให้หอมค่ะ เม็ดพริกนี่อย่าทิ้งนะคะ เอาคั่วไปด้วยค่ะ ตำออกมาหอมค่ะ ส่วนหอมแดงนะคะ หอมแดงเราก็ผ่าครึ่งค่ะ เวลาเอาไปคั่วมันจะได้สุกไวนะคะ เราก็ใช้วิธีคั่วเหมือนกันนะคะ หอมแดง ช่วงที่เรารอฟักทองให้สุกนะคะ เราก็มาเตรียมของพวกนี้นะคะ อ่า ไว้นะคะ จะได้ไม่ใช้เวลานานเกินไปค่ะ เราหั่นหอมนะคะ เรียบร้อยนะคะ แบ่งครึ่งค่ะ ต่อไปเราก็คั่วพริกนะคะ เตรียมเลยค่ะ เราใช้ใช้ไฟที่อ่อนนะคะ หรี่ไฟให้อ่อนนะคะ ถ้าพริกใช้ไฟแรงเกินไปอ่ะ พริกมันจะไหม้ค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ เสียงค่อนข้างจะดังค่ะ เสียงรบกวนค่อนข้างจะดังนะคะ วันนี้ป้าอินจะพยายามใช้เสียงที่มันดัง มากขึ้นนะคะ ย่นระยะการใช้ เวลานะคะ เราก็จะย่างหอมแดงไว้ฝั่งนี้นะคะ คั่วพริกไว้ฝั่งโน้น เม็ดพริกสุกแล้วนะคะ ป้าอินก็จะออกมาก่อนนะคะ เม็ดพริก พริกของเราน่าจะ กรอบได้ที่แล้วนะคะ ป้าอินก็จะยกลงนะคะ เก็บหลักค่ะ เสร็จแล้วก็ คั่วหอมแดงต่อค่ะ เอากระเทียมลงไปคั่วด้วยนะคะ พยายามพลิกกลับด้านหอมแดงให้สุกทั้งสองด้านนะคะ โอเคค่ะ หอมแดงของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็ยกออกมาตักพักไว้ค่ะ คั่วกระเทียมต่อเลยนะคะ หอมมากเลย หอมแดงคั่วเนี่ยหอมกลิ่นหอมเลยค่ะ กระเทียมของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็ ยกลงค่ะ ปิดเตายกลงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการตำน้ำพริกตาแดงนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เล็กน้อยค่ะ นะคะ ถ้าใส่มากมันจะเค็มนะคะ ใส่เล็กน้อยนะคะ เหตุผลที่ใส่เกลือก่อนก็คือเวลาเราตำน้ำพริกเนี่ย พริกมันจะไม่กระเด็นค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ ทยอยตำค่ะ ป้าอินจะไม่ใส่หมดนะคะ ตำทีละครึ่งค่ะ แบบนี้มันจะแหลกไวกว่านะคะ นะคะ ตำแบบนี้ค่ะ นะคะ ใส่พริกที่เหลือลงไปค่ะ รวมทั้งเม็ดพริกที่เราคั่วด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มันจะหอมมากเลย ใส่เม็ดพริกลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วตำต่อค่ะ มือนี่จับโคกนะคะ มือจับโคกล็อกไว้นะคะ ไม่ให้มันขยับค่ะ แล้วก็ตำ แล้ววิธีตำนะคะ ก็ตำด้านข้างค่ะ ตำด้านข้างนะคะ ไม่ใช่ตำแบบนี้นะคะ ตำแบบนี้พริกจะแหลกช้าค่ะ ต้องตำด้านข้าง พริกของเราก็จะละเอียดระดับหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณใส่กระเทียมค่ะ นะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ เพื่อช่วยให้พริกมันละเอียดได้ไวขึ้นนะคะ เราใส่กระเทียมลงไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่หอมแดงค่ะ ใส่หอมแดงลงไปเลยนะคะ หอมแดงที่เราใส่ลงไปเราใช้แทนน้ำตาลได้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่ผงชูรส ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวสักพักเราลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันจืดไปเราก็เติมเกลือป่นนะคะ หลังจากที่เราใส่ น้ำปลาร้าแล้วนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คิดว่าน่าจะพอใจแล้วนะคะ น้ำพริกตาแดงของป้าอิน พอละค่ะ น้ำพริกตาแดงของเรานะคะ ก็จะตักใส่ถ้วย ตรงครกเนี่ยต้องเอาออกให้หมดเลยนะคะ เสียดาย เสียดายมันนะคะ จัดไปนะคะ น้ำพริกตาแดงนะคะ ถ้าใครชอบที่มันละเอียดละเอียดก็ตำนานกว่านี้นะคะ เอาความละเอียดตามความพอใจค่ะ ใส่น้ำปลาร้าสุกค่ะ หนึ่งช้อน ก็ลักษณะน้ำพริกตาแดงนะคะ ก็จะแฉะๆแบบนี้ค่ะ หอมหอมมากเลยค่ะ ลองชิมดูค่ะว่ารสชาติเป็นไงบ้าง โอ้โห สุดยอด ถ้าเราใส่ มะกอกลงไปนะคะ มันจะออกรสเปรี้ยวค่ะ จะมีรสออกอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ อ่า ความเค็มของเราต้องเพิ่มค่ะ ทีเดี๋ยวป้าอินจะลองใส่มะกอกก่อนนะคะ
ไก่ของเขาหนู หนูอยากกินอะไรอ่ะ
น้ำลายสอเลย
อะไรนะ อะไรจ้า ฝนตกหนักเลยลูก
ป้าอินซื้อที่ตลาดนะคะ แล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ ใส่ช่องแช่แข็งไว้ มะกอกค่ะ เวลาเราจะทานเราก็หยิบออกมาละลายน้ำแข็งค่ะ ลูกมะกอกก็จะเอาคาที่ ถ้วย ถ้วยน้ำพริกของเราอย่างเงี้ยนะคะ หอมมากเลย ชิมอีกรอบนึงค่ะ โอเค รสชาติกำลังดีนะคะ เรามาจัดใส่จานกันเลยนะคะ เราตักน้ำพริกตาแดงของเรานะคะ ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยค่ะ ทานกับผักนึ่งทั้งหลายทั้งปวงนะคะ มีตั้งแต่แครอทนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ฟักทองนึ่ง แล้วก็มะเขือค่ะ แตงกวานะคะ ก็สามารถเอามาทานสดๆนะคะ ทานกับน้ำพริกได้นะคะ ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็อร่อยค่ะ นะคะ เราจะได้น้ำพริกตาแดงหอมๆนะคะ อร่อยอร่อยฝีมือเราเองนะคะ ปลอดภัยจากสารเคมีต่างๆนะคะ ทำเองกินเองค่ะ ปลอดภัยที่สุดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดหรือกดติดตามในช่องของป้าอิน ชาแนลนะคะ กินง่ายอยู่ง่าย บายป้าอินค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ